สวัสดีค่ะ Welcome to Thai Overseas Channel ค่ะทุกคน วันนี้เป็น Day 2 นะคะ เป็นวันที่ 2 ของการเล่นกอล์ฟ เมื่อวานเราเล่นที่ Fraserburgh นะคะ วันนี้เรามาเล่นที่ Cullen C U L L E N Cullen Links Course ค่ะทุกคน เป็นหนึ่งในสนามลิงที่สั้นที่สุดในโลกค่ะ นั่นก็คือแค่ 4,600 กว่าๆเองค่ะ ยาร์ดนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นสนามที่ท้าทายแล้วก็มีชื่อเสียงค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกันเอา Oh, nice. On. Yes.
That flag.
Ow! You said red.
I said สีเหลือง
You said red flag.
No.
ทุกคน <laughs> หลุมแรกเราก็ make a mistake เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> มันเป็นกรีนสีเหลืองกับสีแดงนะคะ แล้วเราก็เข้าใจว่าเล่นกรีนสีแดงค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนกรีนสีแดงเรียบร้อยค่ะทุกคน ตีมาสวยมาก ปรากฏว่า <laughs> เก้าหลุมแรกเป็นธงสีเหลือง <laughs> ซึ่งเราตีไป on อยู่ที่ธงสีแดงตรงนู้นค่ะทุกคน <laughs> Oh, nice. ชิปไปดีมาก Very good. เพราะว่า โอเค now I'm gonna chip to the yellow flag นะคะ Nice, nice, go on. I will try to get one putt นะทุกคน Turn in, in. <laughs> Good enough ค่ะทุกคน โอ้ short ทุกคน อันนี้คือหลุมสองนะคะ ระยะ 121 นู่นเลยค่ะทุกคน ธงอยู่บนนู้น <laughs> ธงอยู่บนนู้นทุกคน นู่น ตีขึ้นเขา <laughs> Will be fun. ไปค่ะ ลุย Oh no.
That's funny. มันตื่นเต้นไงทุกคน มันเลยไม่มีสมาธิเฮ้ยไม่เป็นไรมาโลโอเคอยู่ แม่โลนางงามตามท้องเรื่อง คิดว่าอยู่แถวนี้นะ It's roughly here. Oh, not easy with the thick rough ทุกคน Go in. ไป <laughs> Two putt ค่ะทุกคน Two putt. Oh, that's way past. Well done. Good work. Go on. Go on. That's a run, isn't it? Oh, good putt. Wow, very good. โอ้ สวยมากทุกคน เออลมพัดมาแล้ว Yes. ตอนนี้คือเราเดินขึ้นเขามาแล้วนะทุกคน Oh yes, I'm on the green ทุกคน เมื่อกี้ tee box เรามาจากที่นั่นเนาะ tee box ตีขึ้นมานี่ค่ะทุกคน รู้สึกว่าวิวข้างบนนี้จะดีมาก แล้วก็เขาเรียกอะไร ข้างบนนี้กว้างค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเล่นที่นี่นะคะ หลุม 4 don't worry, just hit it, plenty space up here ค่ะ มีสองบังเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ Oh, nice. Up you. Turn, turn, get in, get in, get in. โอ้ย <laughs> Oh, that's close. อันนี้ก็ดีนะกิฟค่ะ แต่ว่าจะพัตต์โอเค par par ค่ะทุกคน 180 ถึง 180 ถึงธง Four.
โอ้ ออกซ้าย ออกขวา ออกขวา ว้าว ลงลึกไปถึงครึ่งหน้าแข้งเลยทุกคน เดี๋ยวนะเช็คก่อนว่ายืนได้ไหมยืนได้ ยืนได้ก็ตีได้ deep มากค่ะทุกคน I just have to hit it, okay? Oh, well done me. Yes. <laughs> Wee! Oh, not bad. Thank you. Oh, it's light.
Missed the line, yep.
I aim one grip.
Not enough. Oh, you didn't hit it on your line.
Now inside the right. Yes, 2.5. Nice. Come round. Wow. ให้ดูนะทุกคน บรรยากาศ มันก็ยากหน่อยแล้วทุกคนเนาะ วิดีโอไปเล่นไป แต่ว่าสนามสวย สวยไหมทุกคน ใครว่าสวยยกมือขึ้น Oh, good chip. Good chip. โอเค ของเราอยู่บนกรีนแล้วนะคะทุกคน ให้ดูวิว วิวสวยมาก เอ้า <laughs> ของเรา just run off the green ค่ะทุกคน ว้าว well done. คุณชายได้พาเรียบร้อยแล้วค่ะ one putt คุณชายได้ one putt เดี๋ยวดูว่าเราพัตได้ไหมนะ ไฮสกุน่า hit it. พัตจากรับนี่ทุกคนพัตไม่เก่ง เอาเลยวะ อันนี้ต้อง in the hole แล้วนะ ตรงไปเลย ทวนหญ้า Oh, nice. กำรา
Look at the wind.
ลมพัดมาแบบไปขวาเลย Oh yes.
B.
Wow, yes, I'm on the green at the 7 hole par 4.
Three.
Oh, par 3 แต่ว่ายาร์ดอยู่ที่ 224 ยาร์ดนะคะ นู่นค่ะทุกคนไปดูกัน
Okay.
ไปค่ะ ทุกคน
You're on.
ดูสิ
I'm off
เราอยู่บนกรีน excited
There's your pitch mark.
โอ้โห driver มี pitch mark ด้วยทุกคนดู <laughs> แต่ว่ากรีนเขาไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เนาะ เพราะมันเป็นดอกหญ้าบนกรีนเยอะมาก Slow down, slow down. Oh, close. Huh? <laughs> Because it's uphill my one. เต็มมา it's slow, it's uphill. ทุกคน อากาศดีมากอะข้างล่าง It's so nice down here. One on สามพัตทุกคน One on three putt เพราะว่ามันดอกไม้เยอะทุกคน มันเป็นดอกหญ้า
เอาอีกไหม
Good putt. Go in. Aye. Oh, nice. Good shot.
That we draw.
Three wood ค่ะทุกคน
Yeah, three wood.
ตรงไป Oh yes. Oh yes.
On the flag.
Whoa.
Hole in one.
Go in. Go in. Oh, oh my God, it's almost. <laughs> Oh my God.
Two days, you've almost had two holes in one.
ใช่
Different courses.
Yesterday ค่ะทุกคนตรงที่หลุมน่าจะหลุม 14 ทุกคน 160 ยาร์ด แล้วเราตี 3 คนนะ ทุกคนแบบใกล้หมดเลย แล้วของเราดันบอกว่า hit the flag อะทุกคน <laughs> เกือบได้ hole in one เลย ที่จริงตายเมื่อวานคนเล่น 80 กว่าคน <laughs> ถ้าได้ hole in one ได้เลี้ยงทั้งทุกคนอะทุกคน แต่ว่าเรามี golf insurance <laughs> โอ้ good chip chip and run. โอ้ go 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 <laughs> so good กับทุกคน คุณชายชิปมานะคะ แล้วนั่นของเรา on มาแล้วก็เลยธงมานิดเดียวค่ะ ลมแรงมากทุกคน Just run, just run on the hole ค่ะทุกคน give ละ give give now aim ไปที่สะพานเลยค่ะ Yes, that the way. Oh, that better. Good. Now three of the tee. เราจะเอมไปขวามาก Turn, turn. Yep. น่าจะขวาไปซ้ายค่ะทุกคน ขวาไปซ้าย Turn, turn. โอ้ย Did not turn มา give ค่ะ อันนี้หนึ่งคลิปละ give ไปค่ะทุกคน โอ้ good shot. เห็นตาเห็นยาย <laughs> เขาบอก หินตามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> เห็นหรือเปล่าใครเห็นหินตามั่ง ลิงกำลังจะจูบหินตาแล้วนะ <laughs> นั่นเห็นไหมทุกคน <laughs> เห็นลิงจูบหินตาไหม <laughs> มันลิงกำลังจะจูบหินตาเลยอ่ะทุกคนอ่ะ <laughs> อ่ะ ให้ดูคุณชาย เจ็บ Looking good. Roll down. Perfect เลยค่ะ Roll down on the green ไปนะ น่าถึงตาเรามั้งดูมาดามชิปนะ อย่ามัวแต่ดูหินตานะ อาจจะมากไปนะเนี่ย โอ้ ออกขวา เสร็จ on the green ค่ะทุกคน ออกขวาไปหน่อย คุณชายพัดดีค่ะ Good putt. Give ค่ะทุกคน สั้นกว่าหนึ่ง give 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 ไม่ give วะนี่ป้า หลุม 12 Come round right at that mark. ทุกคนอันนี้มัน challenge มาก ทุกคนดูใกล้ๆ <laughs> มัน monkey จูบไหม <laughs> I like it. อันนี้เป็นเขาเรียกเป็น sandstone นะทุกคนเป็น natural นะคะ ไม่ได้ทำขึ้นมานะ เป็น natural นะคะแล้วก็หลุมที่เราตีมาเมื่อกี้ก็คือให้ตีข้าม mark นั้นนะคะ เราจะตีชิปกับ 52 นะคะ Up, yes. นี่นะทุกคนที่เราชิปขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะ เรียบร้อยนะ อยู่นี่เลย คุณชายยังหาบอลไม่เจอ บอกตามตรงว่าทำวิดีโอไป เล่นเกมไปไม่ง่ายเลยนะทุกคน แต่อยากให้ทุกคนเห็นถึงความสวยงาม ต้อง aim หนึ่งพัตเตอร์เลยนะทุกคนนะ Come down, come down, come down. โอ้ <laughs> aim หนึ่งมันไม่เร็วเลยทุกคน Four ค่ะตรงนี้ ว้าว โอ้ ขึ้นตีขึ้นเขาไปเลยทุกคน โอ้ Come down, come down.
These things.
<laughs> I hit another one. Oh yes, that the one. My first ball is Titleist 1 อันนี้เป็น Titleist 3 ค่ะ Hit another one just in case ทุกคน จะได้ไม่ต้องหา ไม่ง่ายทุกคนไม่ง่าย Yes, this one should be good. ดู เป็นหินธรรมชาตินะทุกคนนะ natural sandstone rock เนาะไปค่ะ <laughs> ตอนนี้เราเล่นมาได้ชั่วโมงกว่าแล้วทุกคนใกล้เสร็จเอ้า is that the green? <laughs> กรีนคืออันนี้ค่ะทุกคน <laughs> โอ้ nice nice Oh yes, get in the hole, get in, yes. ทุกคน ทุกคนดูของคุณชายชิปไปนู่น slope มันไปแบบนั้นเลยอ่ะ <laughs> สุดยอด เราต้องตีข้ามเขามานี้ ข้ามเขานี้มาทุกคน My first ball อะ save อยู่ตรงนี้นะคะ Now เราต้องชิปโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนนะทำไปเล่นไปพูดไป ไม่ง่ายเลยนะ บอกเลยชิปไปขวาเยอะๆ Now go go not bad. คิดว่า putt ก็ต้อง slope เยอะ เดี๋ยวจะ aim ประมาณ1 putter I aim way today aim ไปขวาเยอะๆเลย1 putter Turn. I got the line but not enough hit. อันนี้ give แล้วนะ give แล้วนะ แต่ว่าจะ putt two on two putt ค่ะทุกคน Oh, beauty. ทุกคนดูเห็นนี่อีกแล้ว <laughs> นี่ตอนนี้เรา
Maybe
ตีกลับไปที่หิน
this might be the Barlow Rock.
อันนี้maybe this is a Barlow rock. <laughs> เราดู YouTube ของ
Golf links.
Golfmate นะคะ ตอนก่อนที่เราจะมาเล่นนะคะ แล้วเขาตลกมากเลยเขาทำตลก แต่เราก็คือเขาทำกอล์ฟโดยเฉพาะทุกคนของเราทำทั่วไปเนาะบอลเราอยู่นี่ค่ะ ก่อนเสร็จนี่ <laughs> บอกว่าไปแล้วก็หยุด <laughs> ขึ้นเขาลงเขาบางครั้งเสียงมันอาจจะไม่เพราะนะทุกคนนะ ก็ต้องขออภัยไม่ว่าใด ๆ ก็แล้วแต่นะทุกคนนะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่อยากให้ดูความสวยของสนามไงทุกคนก็เลยสาเหตุที่ทำตรงเนี้ย เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยของที่นี่นะคะ โอพัดดี โอ้ <laughs> เกือบ in อีกแล้ว คุณชาย putt ดีมากวันนี้ ก็น่าจะขวาไปซ้ายทุกคน ขวาไปซ้ายค่ะ แล้วก็ into the wind turn เอ้า ซ้ายไปขวาเหรอ ทะเลอยู่นี่นะ Give แล้ว this one give shorter than one putt length ดูทุกคนดู ใจร้ายไหม สั้นกว่าหนึ่งพัตเฮ้ย in the hole สี่ค่ะทุกคน ไม่รู้พาอะไร <laughs> สนุกมาก หลุม 15 เราตีข้ามกรีนของหลุม 14 ไปเลย สนามนี้นะคะ สั้นที่สุดในโลก links course ที่สั้นที่สุดในโลก แต่ว่าแล้วก็มีแค่1 par five นั่นก็คือหลุมนี้ค่ะ ระยะ 511 หลา โอ้ very good ดอกไม้เยอะ Oh, nice. Good shot. How do you like it?
Ah, that was okay.
Good.
You see, I knew.
Oh, yes. มาดูคุณชายตีค่ะ ช็อต 3 ถึงธงประมาณ 142 ช็อต 3 ของเราเมื่อกี้ <laughs> ตั้งวิดีโอแต่ลืมกดทุกคน <laughs> ของเราออกนอกกรีน ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปพัตต์กันค่ะ Turn turn go on turn turn <laughs> Good putt ค่ะ long putt <sighs> อย่างที่บอกว่าเหนื่อย โอ้ long putt still long way. It's into the wind. Oh, nice. Oh, very good. Good putt, give you that. Now I just have to put in the hole ค่ะทุกคน อาจจะเอ็นตรงไปเนาะ Come on, are you kidding me? I did hit it. Downhill. สามพัตค่ะทุกคน โมโหสามพัต มันมีดอกไม้นั่นน่ะ Oh yes. เดี๋ยวเราไปพัตของเราอยู่บนกรีนแล้วนะคะทุกคน ลองพัตดูนะ one grip อะไรล่ะฉันเอง one putter one putter นี่แหละเพราะมือเขาอยู่ด้านนั้น Yes, yes. ดีมากค่ะทุกคน Give ละ two putt par ไม่ต้องพัตแล้วนะทุกคนเดี๋ยวอาย Get in. Yes, well done. คุณชายพัตดีค่ะวันนี้ ไปค่ะทุกคน ไปหลุม 17 กัน
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจีมันจีตุ๊ดมันจีมันจีตุ๊ดเสียตุซ้ายเสียตุขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเว้ย
I will change soon. I will change this one first. Come now. เห็นไหมคะกรีนก็ไม่ค่อยวิ่ง โอเคแหละ เราชิปไม่ดีด้วยอันนั้น แต่ว่ากรีนเขาไม่ค่อยวิ่งทุกคน ดูคุณชายชิป โอ้ คุณชายชิปดีค่ะ Yes. ประมาณว่า hit it and then way past the hole. เหนื่อยมากทุกคน หมดกันจบ finish finish ไปค่ะ มีคนมาแล้ว ทุกคนจ๋าในที่สุดวันนี้เราก็เล่นที่Cullen Course นะคะเสร็จเล่นเสร็จแล้วนะทุกคน เป็นสนามที่สนุกแล้วก็ very challenging ค่ะ เป็น very short course นะ แต่ว่ามันสวยอะทุกคน แล้วก็โชคดีว่าอากาศดี ถ้ามีลมนะจะยากสุดๆเลยทุกคน แล้วก็ดูเรามาจบที่ร็อกตรงนี้ค่ะทุกคน เอ้ยมันสวย beach อะไรก็สวยมาก หน้าหาดคือกว้างลงไปถึงนู่นเลยทุกคน แล้วก็คนวันนี้วันอาทิตย์ด้วยทุกคน คนมาเดินเล่นเยอะมาก แล้วก็ถ้าใครมาสกอตแลนด์นะคะ ใครมาเที่ยวสกอตแลนด์หรือว่าใครที่ชอบเล่นกอล์ฟนะคะ ก็จะแนะนำให้มาเล่นที่นี่ค่ะ เราจ่ายแค่ 25 ปอนด์นะคะ ต่อคนต่อรอบนะคะ ก็คือพาแค่400 เอ้ย 4,600 กว่ากว่าหลานะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าเท่าไหร่เนาะพอดีเราทำไปแล้วก็ถ่ายไปแค่อยากจะให้ทุกคนเห็นความสวยในสนามนะคะ วิดีโออาจจะไม่ได้สุดยอดเหมือนของคนอื่นเนาะแต่หวังว่าทุกคนจะสนุกอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามสกุณาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย